P&N Shop สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาส่งงานนี่นะครับ นี่ All New ครับ หนึ่งจุดเก้า หน้า Stealth นี่ครับ นี่รอๆกันไปเลย นี่นะครับ นี่ค่าสติกเกอร์นะครับ by ซอหญิงนะครับวันนี้ วันนี้เข้ามาจัดล้อล้อ Lenso นะครับ D1-FC แล้วตัวนี้โอ้ประกบยางด้วย Katsuno นะครับ รอๆกันเลยครับ แต่เป็นลูกค้าชอบแบบยางสเต็ปเดิมๆนะ สองห้าห้าทับห้าสิบ นะ เพราะว่าเขาทำเป็นทรงยีราฟแคนะคันนี้ เอ ออฟเซ็ตหน้าเก้าครึ่งนะครับ สวยมากครับ ลงตัวมากครับ นี่ผมพามาดู fitment ล้อหลังกันหน่อย อันนี้ข้างหลังจะเป็นสิบครึ่งนะครับ ออฟ ลึกๆหน่อยนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นไซส์ยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ เหมือนกันนะครับ Katsuno ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ จะเอาลายไว้ข้างนอกหรือข้างในก็ได้นะครับ ตัวนี้หน้าดอกยางสวยๆครับ ลายไฟตัวนี้นะ ล้นนิดๆนะครับ ข้างหน้าได้ทำการแปลงดุมแล้วนะครับ แปลงเป็นดุมซิ่งนะทำเป็น ห้ารูแล้วนะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์นะตัวนี้ แต่ด้านหลังก็ยังใส่อะแดปเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ออกล้นนิดๆล้นหน่อยๆนะ นี่นะครับ ผมฝากไว้นะครับ P&N Shop ที่จันทบุรี ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะตั้งสอบถามเพิ่มเติม ทักเข้ามาถามได้เลยนะครับในเพจ P&N Shop ที่จันทบุรี เรามีอะไรซิ่งอะไรแต่งของแต่งซิ่งให้เลือกมากมายนะครับ